โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าน้องฉลามนะผม XM8 ใหม่นั่นเองที่เข้ามาใน Lucky Royale นะผม นี่ ผมก็ไม่ได้ถาวรหรอกผมได้มา1วัน <laughs> โอเคครับผมแล้วก็จะมาเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันกันนะครับผม อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย นะผมน้องเขาจะเป็น damage 2นะผมระยะ1นะผมแล้วก็ลบ magazine 1นะ แต่เสียดายผมไม่มีอัตราการยิง2เหมือนเจ้าอันนี้นะ XM8 ผมเรียกมันว่า XM8 ม่วงอ่ะใครจะเรียกก็แล้วแต่คนเลย ก็น่าจะดีอยู่แหละมาเดี๋ยวผมจะลองกับโหมดโซนฟรีสไตล์นะผม น้องเขาจะดีหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้เราก็มาเลือกของกันนะผม ปืนที่ผมจะไปด้วยก็เป็น ซองควงนะกับหน้าไม้ ของแต่งครับผม ผมเอาเป็นอะไรเก็บดี ผมเอามาเสื้อสั่งดีกว่า เอายาผมยาเราจะได้มาทั้งหมด10กล่องนะ มาลองดูกับน้องกันนะผม อุ้ย damage หนักอยู่นะ เรื่องอยู่นะผม มา ไปลองเลย ไหนนะ ผมว่าผมตายแน่เลยวะ ไอ้คนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไป โอ้ทุกคนคนไม่มีอ่ะ จบละ โอเคแล้วก็จะมาลองทดสอบกับ น้องลูกยิงนะ โหดูน้องลั่น นี่ผมกดค้างนะผม หรือว่าน้องจะดีดประมาณไหนตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้แหละครับผม โอเคเรามาลองแบบ โอ้มีคนแล้ววะ มาผม โอ้เสียดายผมมันลั่นช้า สำหรับผมนะมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก มันไม่ดีเท่าไออัตราการยิง2นะ แต่ damage มันก็ใช้ได้อยู่ มาเลยผมลองกับคนนี้มั้ย นี่ผมเข้าหัว199ผม ใช่ปะ198หรือ199เออ198ครับผม ผมดึงเพื่อนมาว้าย ขอโทษครับผมเปลี่ยนปืนไม่ทัน มา น้องอยู่ข้างบนนะน้องเขาอยู่ข้างบน มาผม น้องเขาอยู่ไหนกันอ๋อบอกกันอยู่นะผมเอ้ยอุ้ย หัวแตกครับผม เราจะลองอีกครั้งหนึ่งครับผม เนี่ยผมลากไม่ขึ้นหัวทุกคน เฮ้ย โอเคครับผมก็จะมาสรุปคร่าวๆนะผมก็สำหรับน้อง XM8 นะครับผม ใครจะว่าดีไม่ดีก็แล้วแต่คุณเลยนะผมแล้วแต่ถนัดแต่ผมชอบของอัตราการยิง2มากกว่าครับผม น้องเขาก็ได้อยู่นะผม damage เนี่ย ไม่ใช่เบาๆเลยนะ เข้าหัว2นัดรู้เรื่องนะผมแตก เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมกับน้อง XM8 ฉลามนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ